สวัสดีครับ พบกับรายการ What's Up กับ NARIT ซีซั่น2เพลงนี้มีเรื่องดาราศาสตร์ ทุกคนเคยฟังเพลงนี้กันไหมครับ ใช่แล้วครับ EP นี้เราจะมาพบกับคำว่าดาวเหนือ จากเพลงดาวเหนือของวงไรก้าครับ จะน่าสนใจและน่าติดตามขนาดไหน ไปชมกันเลย ดาวเหนือมีชื่อจริงๆว่าดาวโพลาริส เป็นดาวฤกษ์สว่างในกลุ่มดาวหมีเล็ก แต่ที่เรามักเรียกว่าดาวเหนือ นั่นก็เพราะว่าดาวโพลาริสเป็นดาวฤกษ์ที่ปรากฏใกล้ขั้วฟ้าเหนือ ซึ่งเป็นบริเวณที่แกนหมุนของโลกชี้ไปบนท้องฟ้าพอดีทำให้ดาวโพลาริสเป็นดาวที่ไม่ขึ้นไม่ตก และปรากฏอยู่นิ่งๆเหนือขอบฟ้าทางทิศเหนือตลอดทั้งคืนทำให้ในอดีตดาวเหนือเปรียบเสมือนเข็มทิศที่สามารถระบุทิศเหนือได้อย่างแม่นยำซึ่งมีความสำคัญอย่างมากต่อนักสำรวจที่ต้องใช้ดาวเหนือในการเดินเรือหรือนำทางในช่วงเวลากลางคืน นอกจากนี้ดาวเหนือยังเป็นเหมือนเครื่อง GPS ที่ช่วยระบุพิกัดของผู้สังเกตบนโลก เพราะตำแหน่งของดาวเหนือที่อยู่สูงจากขอบฟ้าจะมีค่าเท่ากับละติจูดของผู้สังเกต เช่นประเทศไทย จะสังเกตเห็นดาวเหนืออยู่สูงจากขอบฟ้า 15 องศา หรือประเทศรัสเซีย จะสังเกตเห็นดาวเหนืออยู่สูงจากขอบฟ้า 60 องศา ซึ่งเท่ากับค่าละติจูดของพื้นที่นั้นๆ ในขณะที่ประเทศทางแถบซีกโลกใต้จะไม่สามารถสังเกตเห็นดาวเหนือได้เลย เนื่องจากดาวเหนือจะอยู่ต่ำกว่าขอบฟ้าเสมอ เนื่องจากการส่ายของแกนโลกทำให้อีก 12,000 ปีข้างหน้า ดาวเหนือของโลกจะเปลี่ยนตำแหน่งเป็นดาวเวกาในกลุ่มดาวพิณ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ What's Up ใน EP นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ส่วน EP หน้าจะเจอกับคำศัพท์ดาราศาสตร์คำไหน อย่าลืมกดติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ